ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากวันนี้มิเพียงได้สร้างอาชีพและรายได้ให้กับชาวเลอตอแต่สถานที่แห่งนี้ยังเป็นต้นแบบในการหยุดยั้งการปลูกพืชเสพติดหันมาปลูกพืชที่มีประโยชน์และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างยั่งยืน พื้นที่แห้งแล้งทุรกันดารภูเขาหัวโล้นห่างไกลความเจริญคือถิ่นที่อยู่ของราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าปกาเกยอบ้านเลอตอตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากชาวบ้านที่นี่มีชีวิตลำบากยากจนไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ลักลอบปลูกฝิ่นซึ่งเป็นต้นตอของปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นไม่รู้จบ นับตั้งแต่โครงการหลวงได้เข้าไปพัฒนาพื้นที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยการจัดตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอขึ้นยอดดอยที่แห้งแล้งได้พลิกฟื้นจากไร่เลื่อนลอยสู่ป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์จากความยากจนกลับกลายเป็นความอยู่ดีกินดีด้วยอาชีพที่สุจริตและถูกกฎหมาย จากสายพระเนตรอันยาวไกลและพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการสืบสานรักษาต่อยอดขับเคลื่อนการพัฒนาโครงการหลวงโดยเน้นการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการทรงงานสามประการคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนาสู่เป้าหมายการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรชาวไทยภูเขาลดการปลูกฝิ่นและฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารไปพร้อมกับการสร้างอาชีพสุจริตและถูกกฎหมายมีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว
ปัจจุบันก็ เรามีถนนมีไฟฟ้าที่ค่อนข้างจะพร้อมนะครับ ในพื้นที่ ยี่สิบห้า หย่อมบ้าน หก หมู่บ้าน สอง อำเภอเนี่ยครับ ก็คืออำเภอแม่ระมาดและก็อำเภอท่าสองยางนะครับ จังหวัดตากนะครับ เราเข้ามาเริ่มแรกนะครับเป็นการสร้างความเข้าใจตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ก็คือเรามีพื้นที่ศูนย์นะครับ ตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่แปลงสาธิตให้กับเกษตรกรเข้ามาทำร่วมกัน จับมือทำนะครับ ก็สอนด้วยให้ความรู้ด้วยสร้างเทคนิคร่วมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เกษตรกรเริ่มมีความชำนาญ เริ่มสามารถถ่ายทอดกันเองในพื้นที่ได้แล้ว ตอนนี้เกษตรกรขยับไปทำในพื้นที่ของตัวเองแล้วนะครับ ซึ่งโมเดลการทำงานเนี่ยก็คงจะให้ได้รายได้ให้เร็วที่สุด ซึ่งวิธีการทำงานก็คือเราจะปลูกผักก่อนนะครับ ภายใต้โรงเรือนหรือว่าพื้นที่ขนาดเล็กนะครับ ประมาณสี่โรงเรือนนะครับ ในพื้นที่ประมาณไม่ถึงหนึ่งไร่ พื้นที่ข้างบนที่เป็นการฟื้นฟูเนี่ยเราก็จะเอาวนเกษตรเชิงไม้ผลเข้าไปครับก็จะเป็นพวกอะโวคาโดพลับกาแฟสาลี่หรือไม้ผลอื่นๆที่เราจะทำงานวิจัยร่วมด้วยครับ
ปัจจุบันศูนย์พัฒนาโครงการหลวงโลตอดำเนินงานครอบคลุมทั้งงานด้านวิจัยและพัฒนานวัตกรรมบนพื้นที่สูงอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงพันธุ์พืชที่เหมาะสมกับพื้นที่พร้อมจัดทำแปลงทดสอบสาธิตการปลูกพืชเพื่อเป็นตัวอย่างแก่เกษตรกรรวมทั้งเป็นจุดถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จของอาชีพชาวเลอตอตามเป้าหมายแล้วยังส่งเสริมการอนุรักษ์ฟื้นฟูสืบทอดวัฒนธรรมชนเผ่าและงานหัตถกรรมของชุมชน
นอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาทางด้านการเกษตรแล้วเนี่ยเรามีนอกภาคการเกษตรด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงานหัตถกรรมเราพยายามที่จะเอาองค์ความรู้นะคะแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมบนพื้นที่สูงเนี่ยมาพัฒนาให้กับเข้าร่วมเข้าสมัยกับ ผู้บริโภคในในในเมืองนะคะโดยการส่งเสริมให้มีการออกแบบการผ้าต่างๆและนำมาสร้างเป็น สินค้านะคะที่หลากหลายชนิดเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคซึ่งจะทำให้ศิลปะหัตถกรรมบนพื้นที่สูงเนี่ยมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นและก็ไม่สูญหายไปจากชุมชนค่ะ
อย่างไรก็ตามการพัฒนาจะยั่งยืนสืบต่อไปได้เมื่อมีผู้รับช่วงต่องานพัฒนานั่นคือลูกหลานของชาวเลอตอซึ่งเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ผู้มีจิตอาสารักบ้านเกิดอีกหนึ่งแนวทางพระราชทานของโครงการหลวงโมเดลนั่นคือการพัฒนาในโรงเรียนอันเป็นสถานที่ปลูกฝังจิตสำนึกและต้นกล้าที่ถูกบ่มเพาะเหล่านี้ก็จะเติบโตเป็นพลังคนรุ่นใหม่ของหมู่บ้านเลอตอเพื่อร่วมกันพัฒนาสานต่อความยั่งยืนทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานซึ่งจะส่งผลให้เกิดความมั่นคงแก่ประเทศในระยะยาวเพื่อพัฒนาคนและชุมชนโครงการหลวงให้มีความรู้สามารถพึ่งพาตนเองเพื่อเป็นพลังสำคัญร่วมกันพัฒนาสานต่อความยั่งยืนอย่างแท้จริง จากวันนั้นหมู่บ้านเลอตอที่ไม่มีใครรู้จักธุรกันดารและห่างไกลวันนี้มีศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอเข้าไปพัฒนาคุณภาพชีวิตทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ